มาวันนี้เราอยู่กับช่อง Stick War Gamer กันนะครับผมอยู่เกม Stick War Legacy นะครับผมก็วันนี้จะมาเล่นภารกิจที่ ยี่สิบเอ็ด กับภารกิจที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ก็มาดูภารกิจที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะครับผมเอาชีวิตรอดในคืนนี้ครับผม คิดชูนะครับมาช่วยเรานะเจอกับ Wave of Death นะครับหรือว่าเจอ Death นั่นเอง เรา คับได้แค่อาชิดอนนะครับ ก็จะอาชิดอนแบบมันกดปั้มไปจังหวะนี้ โอเคเอาชีวิตรอดในคืนนี้ครับผมเดี๋ยวคิดชูก็มาเราก็ขึ้นเป็นเก็บแร่ออกมาก่อนนะครับผม เก็บแร่กันก่อนก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ เก็บแร่ก็เก็บแร่กันไปเดี๋ยวคิดชูก็มาถ้าคิดชูมาคือดีครับผมคือตรีอ่ะผมดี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 มากเลยครับ ถ้าคิดชูมาก็ก็ดีอ่ะเออมันก็ดีอ่ะแถมคิดชูนั้นติด skin ด้วยนะ แต่มันเริ่มเยอะแล้วฮะ คิดชูเคลียร์ไหวไหมเนี่ย ขอถามก่อนเมื่อไหร่คิดชูจะมาครับผม เดทมันจะถึงตัวอยู่แล้วเนี่ย อือนานจัด กลับบ้านก่อนดีกว่า แทงเวฟแทงเดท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  ไอ้เมื่อไหร่คิดชูจะมาเนี่ย เราเริ่มรำคาญแล้วนะเมื่อไหร่คิดชูจะมาเนี่ยอย่างน้อยมีนักธนูมาอยู่ครับ ชืบ ชืบ ไงอาชิดอนก็เคลียร์ได้ อาชิดอนก็เคลียร์ได้ครับ ชืบชืบไปก่อนมาแล้วครับคิชูครับ คิชู leader ครับผม หัวหน้านักธนูนะ ชูนะครับเราเคลียร์กันก่อนนะ ต้องรีบร้อนเรามีคิชูครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราแต่จะเจอผีผู้ผู้นี้ก็ มีโอกาสเสี่ยงแตกนะครับ ชืบโอเคตาย ชืบ ชืบ ชืบคิดชูจะตายนะ คิดชูจะตายครับผม ต้องใช้ต้องใช้เมอริกนิดนึงครับ ภารกิจนี้เดี๋ยวซื้อเมอริกมาเลยแล้วกัน ลงทุนซื้อเมอริกมาเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบเพชรครับ จะจัดไปอ้าวเฮ้ยเฮ้ยพี่พูดพี่พูดพี่พูดอย่าตีเพื่อนเรา ไหนเมอริกมายังครับเมอริกไม่มาครับแต่ผีพุ่งมาแทนครับ ชืบโอเคหิวแล้วหน่อยหิวหน่อย เมอริกหิวหน่อยครับ เมอริกฮิวหน่อยครับเมอริกฮิว เมอริกฮิวโหครับ บังคับเป็นเมอริกดีกว่าเมอริกจะได้ฮิวเยอะ แล้วก็ออกเป็นฮานูเยอะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนครับ อืมไอสเปียตอนพวกนี้ก็ เอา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 กลับบ้านกลับบ้าน อยู่ในบ้านก็ได้ไม่ต้องไปไหนแต่ตอนนี้ครับผีพุ่งมาแล้วครับ ผีพุ่งครับผีออฟเดตครับ ไอผีครับไอผีน่ารำคาญคุณ อุ้ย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 น่ากลัวน่ากลัวครับ เมอริกห้ามตายนะเมอริกนี่ ถ้าตายเมอริกตายนะครับเมอริกจบครับ ชืบโอเคตีไป ชืบหนึ่งทีแปดสิบ ถ้าเข้าหัวก็ร้อยเก้าสิบนะ เรายิงอ่ะครับชืบ ชึบ ชึบ ชึบซอยสนับแต่เต็มก่อนครับ ซอย ซอย ซอยหัวเข้าไป ร้อยเก้าสิบทีละร้อยเก้าสิบ จัดกันไป อู้ยคิชูจะตายคิชู เสียวครับ เราเล่นห้ามเล่น ห้ามเล่นครับ เราต้องเล่นแบบระมัดระวังครับ ไม่งั้นคิชูตาย เอ้ยผีพุ่งมา ไอผีพุ่ง ไอผีพุ่ง อุ้ยคิชูจะตายเค เกือบตายคิชูไปเก็บพักฟื้นก่อน คิชูอย่าเพิ่งคิชูคิชูใจเย็นคิชู คิชูห้ามเปรี้ยวนะคิชู คิชูห้ามเปรี้ยวอ่ะคลิชูห้ามเปรี้ยวสิคิชู คิชู คิชู คิชูเปรี้ยวมากเลยครับผม เมอริกก็แพงด้วยนะซื้อมาเนี่ย สองร้อยห้าสิบเวทครับ ก็แพงไหมก็แพงนะ มันแพงอยู่แหละ เราให้เมอริกฮิวนั่นแหละ แล้วเราก็ยิงกันไปนะสเปียต้นดูสเปียต้นเดทโอ้ยมาเป็นผีพุ่งแบบเบิ่มเบิ่มฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคิดชูตายปะเนี่ยคิดชูตายปะเนี่ยโอ้ยยิงกันก่อนยิงกันก่อนยิงกันก่อนฮัลโหล โอ้โอ้เกือบตายเกือบตายครับ งั้นเราตายเป็นหนึ่งนะ หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย หิวให้คิดชูหน่อยครับ คิดชูตายครับ คิดชูตายแล้วจบนะภารกิจดีคิดชูตายคือแบบ เสียดายเลยแหละ ลากเข้าหัวหนึ่ง ชึบตาย หมดยังเคจบแล้วครับผม สี่นาทียี่สิบแปดวินาทีครับผม มาต่อกันที่ภารกิจที่ อ้าว ทำไมไม่ดีให้ล่ะ ภารกิจที่ยี่สิบสองกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภารกิจที่ยี่สิบสองกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปภารกิจที่ยี่สิบสามในคลิปหน้าครับ มาภารกิจที่ยี่สิบสองครับผมเอาล่ะรูปปั้นตัวเล่นในโกลัสเริ่มด้วยตังสองพันนะครับ มาครับได้แค่ ยักษ์สเปียตอนนะครับ ถ้าคนยักษ์มาแบบนี้ก็ต้อง คนยักษ์ เอา ไม่เป็นสเปตอนเนาะ เอายักษ์แทงก็ได้ ยักษ์แทงก็ดีนะ หรือว่าเล่นสเปตอน เอาสเปตอนดีกว่านะครับแล้วก็จัดเป็นไมเนอร์ สกินโวตริกรีโวนะครับประมาณนี้ครับ เริ่มต้นด้วยยักษ์ใช่ไหมเราเอาคนยักษ์ออกมาอีกหนึ่งคนแล้วก็สเปตอนหนึ่งคน เดี๋ยวเราบังคับเป็นคนยักษ์ก็ได้ เราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งใจร้อนครับเราต้องใจเย็นไว้ก่อน ในสถานการณ์ใดครับ คนยักษ์เราสามารถกระทืบพื้นได้ครับ มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เจอเกาะไม้เหรอ เกาะไม้มาที่ฉ่ำมากครับ ฉ่ำๆครับผมกระทืบพื้นไปก่อน เราก็ตีทีละร้อยร้อย ร้อยยี่สิบห้าครับตีตีไป รอ skill กระทืบพื้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อย ก็ตีทีละร้อยฮะ แล้วเราตีไม่โดนคนยักษ์เขาเลยนะเนาะ สังเกตดู เรากระทืบพื้นได้ไง กัดชื่อพื้นช่ำๆไปจังหวะนี้ ขอคนยักษ์ได้ไหมขอคนยักษ์ได้ไหม คนยักษ์ตายก็คือจบ คนยักษ์ตายคือจบนะ มันก็จะไม่มีตัวแทง ชืบ ช่ำๆต้องเอาสเปียตอนเพิ่ม สเปียตอนน้อยไป เดี๋ยวก็จบนะ ภารกิจนี้นี่ มันโหดเหี้ยม เรียมรอยครับผม เตะกันไปก่อนครับ ชืบ ตีตีกันไป อย่าพึ่งครับเอาสเปียตอนออกมาครับ อย่าพึ่งรีบร้อนครับเรากลับบ้านดีกว่า เราปาหอกใส่คนเก็บแร่ได้ไหมโอเคเราปาหอกใส่คนเก็บแร่ได้ เราคนยักษ์สองตัวก็ไหวครับ เราจุกแบบนี้ดีกว่าเขากลัวหอกนะครับไอ้พวกนี้ เวลาปาหอกนี่ มีจุกมีตายกันบ้าง เราจู้ไอ้พวกนี้ต่อสู้ก็ได้ให้มันไปตีคนกับแร่ นี่มาตีเรามาตีเราโขกหัวนะ โขกหัว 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 ใช่ ขอคนเก็บแร่ให้หมด ขอคนเก็บแร่ ไม่ได้คนเก็บแร่ไม่เป็นไรเอาพวกนี้ก็ได้สปงสเปียตงสเปียตอนแหละ เอาเข้าไป ชอแบบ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  ไม่หายครับ อู้ยังจะวิ่งเข้าบ้านอีก ไม่เป็นไรเรามีตัว block damage ฉ่ำๆอย่างสเปียตอนนะสเปียตอนมัน block damage ได้สเปียตอนก็เราอัพบล็อกมาไงมันก็เลยโหด ถ้าสเปียตอนมี block damage คือฉ่ำครับผม ฉ่ำฉ่ำครับ คู่คุณต่อย เฮ้ยบังคับดีบังคับคนยักษ์ดี กระทืบพื้นฉ่ำๆไปหนึ่งที ไม่ฉ่ำเท่าไหร่ แต่ก็ฉ่ำอยู่ กระทืบพื้นฉ่ำๆเอาตาย ตายอีกแล้ว เอาป้อมก็ได้ไม่ต้องเอาคนยักษ์อะเอาป้อมก็ได้ ช่ำๆยักษ์โดนตีทีละร้อยนะ กระทืบพื้นช่ำๆหนึ่งที จากนั้นตีอีกรอบป้อมจะแตกแล้วนะ ป้อมจะแตกแล้วนะโอเคชนะได้ครับ ง่ายๆจัดไปสามนาทีสิบเจ็ดวินาทีครับผม ขอปิดคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมก็เกม Stick War Legacy Stick War Gamer และเกม Stick War Legacy ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายของผมแล้วเจอกันครับ